สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะมาค่ะ เย็นเย็นวันศุกร์มาค่ะ เจเกไซเดอร์ มาค่ะ หรือว่าช่อง YouTube นะคะ สาวสกลคนขยันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาค่ะมื้อนี้พี่น้อง ตำมะฮุ่งที่ว่าเทวดาซื้อมาให้แหละกับกุ้งสด แล้วก็มีมีกระปูนำเด้อพี่น้องเด้อมีกระปูนำ <laughs> ไปเบิ่งมีกระปูนำค่ะ เอากระปูมาเสิร์ฟสามตัวแล้วก็ก็มีเส้นข้าวปุ้น แล้วก็มีผักกาดแก้วเหลือแล้วก็ เลิกงานก็แวะเก็บอัน เบอร์กระเทียมพี่น้องมาเด้อมาเด้อมีข้าวเหนียวอยู่แต่ว่าเอาไว้ตอนหมดเพชรเข้า ติ๊บก็เยอะเฮนพี่น้อง <laughs> อันคู่ชมว่าติ๊บกับติ๊บเท่ากับเฮนเนาะมาดามกะยา มันซื้อแพงอดเสมอเมืองไทยจังซื้อมาเนาะจักสองติ๊บ น้ำจันแป๊บนะคะ เพิ่งได้หนึ่งแก้ว อันนี้แก้วที่สองค่ะ นะคะ มาค่ะพี่น้อง ซื่นใจ มาห้องนี้ มาห้องรับแขกมื้อนี้ค่ะแต่ว่าขึ้นเยอะ เยอะเม็นน้อยหนึ่งกับกับบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวก็เปิดหน้าต่างเอา มันกระยาได้ <laughs> มากค่ะพี่น้อง มาหุ่ง บ่ได้มโนเป็นโฮสบีกับมาหุ่งอะไรมันเนาะอืม ออนชอบจะขอตำ พอดีเป๊ะบ่จางบ่เข้ม แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะไว้แล้วกับเว้าอีเนาะอืม ก็คือตามเว้าดังเงียบงาย เงียบงายพนังเงียบเงียบงายหายไปเนาะอืมจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าอัน ทำงานแปดโมงเช้าเนาะอืม ก็ต้องตื่นตั้งแต่ ตีห้าครึ่งตื่นอยู่แล้วนะนี้ล่ะ อืม พอกลับเพิ่นมากกับสี่โมงเนาะเลิกงานสี่โมงกับฮอดเฮิรนกับสี่โมงครึ่ง อืมมื้อนี้เอาจักรยานไปบอกผู้บ่าวว่า จะได้มอเตอร์ไซค์ อืม นั่นแหละ เพิ่นเลยถามว่าจะได้แบบสกูตเตอร์บ่บ่ ข้อยอยากได้แบบวิบากคือรถเก่าข้อยที่อยู่เมืองไทย มันเท่ข้อยว่าฮะ บ่เอา บ่เอาหลายซีซีแต่เอาร้อยห้าสิบซีซีพอ บ่เอาร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะเพิ่นอืม นั่นแหละ ซื้อให้ข้อยแหน่บ่ได้แพงดอก <laughs> เออเพิ่นว่าต้องต้องไปสอบขับขี่สอบค่อยสอบได้อยู่ดอก บ่ต้องห่วง เพราะข้อยขับมอไซค์เป็น ล่ะเว้ามาหมออื้อแซ่บพี่น้อง ปลาแดกกะโนโน บัดนี้สิเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดะ ปลาแดะน่ะซื้ออัน อันแม่นหยังนะ ปลาแดะน้ำน่ะโอเคอยู่ <coughs> เออแต่ว่าปลาแดะตอนนี่ค่ะ ถ้าบ่เคยกินยี่ห้อนี้ แต่เมื่อก่อนแกง แกงเสื้อเฮ็ดเสื้อหน่อไม้ เอ้า เจ็บท้องไหมพี่น้อง เจ็บท้อง ไปทำงานไข้เลย จนว่าอด จนว่าเลิกงานไข้ตั้งแต่บ่ายสองจนเลิกสี่โมงแลง ไข้ไข้เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ค่ะ อืม ฮะ แต่ว่าบ่บ่เบาดอกปลาแดกอยู่ฮ้อหนังช่วงมาจากไทยเลยอืม ไข้เมื่อคืนเลยบัดนี้ เอ้า เวลาเฮาเฮาแกงนี่หรือฮะมื้อมื้อก่อนตำเสื้อมะฮุ่งเนาะ กับกับ ปุ้นไส้แล้วมื้อก่อนน่ะ อืม บัดนี้ เพราะเป็นปลากระดี อืม แต่ว่าเวลามันเป็นน้ำเด้ เออ มัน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 เป็นน้ำหั่นนะปลาแดะตอนแต่เป็นน้ำ เวลาเฮาซิม เวลาเฮากินเนี่ยค่ะ จะคือกลิ่นอัน ยาเคลเบอร์โพพี่น้องเออยาเคลเบอร์โพรู้จักละบ่าเนาะ กึ้น กึ้นเป็น อืม ยาเคลเบอร์โพนะ คือเฮาอันผสมน้ำกินนะนะ เออจะคือกลิ่นพิมพ์พิมพ์เสนบอกเขาว่าเออกึ้นแบบนั้นล่ะ กึ้นแบบนั้นล่ะ ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเฮาลองมึงเอ้า บ่เคยกินยี่ห้อนี้สักเทื่ออืม เอ้า กึ่นเป็น จะคือกึ่นธูปนำเออจะคือกึ่นอันยาเคเบอร์โพนำ ติดหัวมือพุ่นแหล้วอืม อันเฮาคือเฮาแกงหน่อไม้เนาะ เฮาเฮาเปิดอันน่ะอันอันระบายอากาศโอ้เนาะ พอเฮามาเปิดเนี่ย นั่งกึ่น นั่งกึ่นเบอร์เคลเบอร์โพนั่นที่พี่น้องเออฮะหรือว่า อ้าว เป็นเจ็บท้องบัดเนี่ย เออหรือว่าเป็นน้ำเฮากับบ่จักล่ะพูดถึงเฮาบ่เคยกินหั้นนะอืม เฮาก็จะว่าอยู่ดอกกึ่นอันนี้ คือกึ่นยาเคเบอร์โพหรือว่าเขาเสิร์สารกันบูดบ่บ่ล่ะปะแดะเขาบ่เสิร์นะเนาะ อืม แต่ว่าปลาแดะที่เคยกินที่ว่าอันเป็นกระปุกอันแก้วอันนั้นค่ะ อันนั้นหาแซ่บบ่ได้เป็นหยัง แต่อันนี้ซื้อมา อ่ะจบข่าวเนาะ กับบ่ได้เว้าดอกเออพูดถึงนะนะ แต่แม่ค้าสิส่งข้อความมาตบข่อยอีก <laughs> หัวก็ได้บัดนี้หัวเจ้าของก็ได้ <laughs> มากค่ะแม่กุ้ง กุ้งนะคะเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดู ตัวเนื้อเนอะ เทวดาซื้อมาซื้อจากร้านไทย แบบเกรดเนื้อเนอะ บาบลูกหลานแม่ บาบยันแม่อึดนะไอ้บาบลูกหลานนางคำแพง นี่ละเนาะพี่น้องแม่ลูก แม่ลูกไปอยู่ตะเลิกเขาก็ยังว่าเป็นแม่เป็นลูกคือเก่าแม่นบ่ล่ะอืม แม่บ่ บ่ได้ว่า แม่มึงว่าบ่แม่นลูกแล้วฮะ ก็เป็นยังแม่คือเก่านั่นแหละพี่น้องอืม นะคะ อืม นั่นนั่นแหละใช่แล้วแต่ว่าใช่แล้วแต่ว่าพื้นประแดกมาน้ำตาลแป๊บนะคะ โอ้ยเนาะน้ำตาลแป๊บนะคะ อันนี้ไม่ฮอลิเดย์แล้วเออก็จะไปช้อปปิ้งคือเก่าอืม กลับกลับไปทำงานวันจันทร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม เป็นยังดอกแค่ห้าสิบเอง เขาแค่หกสิบเจ็ดสิบเขาก็ยังทำงานเนาะนั่นบ่ล่ะอืมอันนี้เขายังสาวอะเตาะอยู่ห้าสิบเอง <laughs> สู้ได้ค่ะพี่น้องสู้ค่ะสู้ตายค่ะ อย่ารำคาญกันเด้อพี่น้องเด้อกับว่าโน่หัวหมุนกันเนาะอืมว่าไปมามอย พี่แบ้พี่บอ อาหารชื่อปากอ่ะ ก็คือสิบ่ได้นอนเว้นดอก มื้อนี้นะอืม หกทุ่มพุ่นละ อืม โอ้ ออนซอนกุ้ง จำน้ำ จำน้ำนัวนัว แซ่บโน่ฮอร์โมน อันว่าพื้นเนาะพี่น้องเนาะซื้อของก็คือกันเนาะอืม ซื้อของน้ำใหม่ค้านี่ล่ะอืม เฮากะ ว่าโนฮอร์โมนเนาะว่าพื้นหั่นนะอืม แม่ค้าก็จะขายของ มาแอดมาหลายหลายว่าแบบ เขาได้รู้น้อยเนาะเขาเกิดทำมาหากิน ก็บอกคือเฮาละเฮารู้เยอะแล้วเนาะอืมถ้ารู้น้อยกะ ขายของอันนั้นออนลงออนไลน์ ขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ขายอัน เบอร์ทองเบอร์หยังอืมเขาเจออยู่ แต่ก็แอดมาหลายหลาย อืม แต่ว่าพูดถึงห้ามบ่ค่อยได้ซื้อดอกอืม ส่วนมาก น้อยนักน้อยหนาฟันยังซื้ออืม ส่วนมากสิซื้ออันลอตเตอรี่อยู่นี่ อืม ซื้ออยู่นี่ บ่ค่อยได้ซื้อดอก บ่พื้นหั้นนะเนาะ อืมแซ่บแบบ กระปูนะไม่ได้กินเนาะ ดองเอง แต่ก็สิยิบไปนี่แหละ กระปุน <coughs> กะกระปุน <coughs> ซ่องสีเขียวนั่นแหละห้าหมากอืม แซ่บค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งก็จะสักนาทีแล้วพี่น้อง โอ้สิบสองนาที มามาสิอำลาก่อนซะเว้าเหิงปัญญานรำคาญหั่นนะเนาะพี่น้อง อืม เออ โอ้ยเอาน้ำจันมาตั้งเอาเอาโฆษณาให้เขาอีก <laughs> บ่ได้โฆษณาดอกนะคะ นะคะพี่น้อง ก็สิกินยิบไปแล้วก็สิเบิ่งอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิราตรีนี้ยาวไกล แต่ว่ายันพี่น้องรำคาญหันนะเบิ่งซ้ำซากเนาะพี่น้องนะคะ อ้าวบัดนี้สิโอยพรให้พี่น้องเด้อค่ะสาธุเด้อขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญไปเลิกกันเดินทางว่าความปลอดภัยนะคะ โอ้ยบอกลิ้นเจ็บพลันนะสองแก้วแล้ว เนาะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญไปเลิกกันเดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะครอบครัวมีแต่ความสุขจะพิดเดเรียวกันเด้อพี่น้องเด้อมันทรมานที่เจอพิดเดเรียวกันนะ อืมไม่อย่างคุยกัน น้ำพึ่งเรือสือพึ่งป่านะคะเนาะ ฝากฝากกดติดตามอัน YouTube ด้วยนะคะ สาวสกลคนขยันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังเจอเด้อค่ะเด้อได้ทำงานแล้ว อืม นะคะ คือสิบ่ได้อึดบ่ได้หิวแล้วล่ะ ถ้าเมื่อบ้านก็คือสิอัน ได้กินอันกุ้งแช่น้ำปลาคือบ้านคือเมืองหมูกระทะอยู่ดอกพี่น้อง อืม เนาะก็สิบ่ได้ตายอึดตายหิวละเออนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ไว้สำนี้นะพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้ำตาลแป๊บนะคะ ชื่นใจ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปปิดคลิปก่อน เพราะเอ็ดเองนะพี่น้องพอได้เอากล้องหน้าถ่าย เอากล้องหน้าถ่ายผัด มันบ่ลง YouTube มันบ่งามนะคะเนาะพี่น้องเขาก็เอาตามมีตามเกิดเฮาล่ะอืมถ้าว่าสิกินอันแบบ เลิศหรูอลังการก็เฮาเฮาอัน ได้หลาย subscribe ก่อนเนาะอืม มีคนติดตามหลายๆก่อนเป็นแสน นะคะ หรือว่าเป็นพันจังใดเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ